พี่หญิงอยากเล่นแล้วสิ
ต้องการดนตรีไหมครับ
อ่ะพี่หญิงทำดนตรีสิ
ต้องการดนตรีไหม
อืม
นี่คือเล่นระนาดเหรอเนี่ย
ลูกระนาด
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พี่เฟิร์น ร้อยแปด Life นะคะค่ะวันนี้พี่พานะคะ อยู่ที่บ้านพี่เฟิร์นค่ะมาบุก
ใช่
บุกบุกบ้านพี่เฟิร์น
บุกบ้านบุกบ้านมา
อ่ะบุกบ้านแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่เฟิร์น
ทำสลัม
ยักษ์
โดยการนี่เลยใช้เพชรของทำสลามของ
ยักษ์
Papapha
ค่ะ น้ำยาทำสไลม์ของพี่พานะ ก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันว่าทั้งหมดเนี่ยจะใหญ่อลังการมากมายกันขนาดไหนเนาะปกติเราทำได้เก้ากระปุก
เออใช่ เซตนี้คือทำได้เก้ากระปุก
ใช่ทำได้เก้ากระปุก
แต่ครั้งนี้จะลองดูว่าทำได้ถึงกระมังหรือเปล่า
ใช่นะมาเรามาลองแกะกันก่อน
อันนี้หาซื้อได้ที่ไหน
ซื้อได้ที่ Papapha เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ตรงนี้เลยค่ะ โฆษณา
ไม่ที่แรกไม่มีกระมังให้
ใช่คือกระมัง
โอ้มีถ้วยให้ด้วย คุ้มมากแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ยกลิ่น
กาว อ่ากลิ่นเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าข้างในมีกลิ่นอะไรบ้างแกะเลยค่ะ
มีกลิ่น
มันติดตีกันนะกลิ่นเยอะ
มีกลิ่นนี่ด้วยอะถุงเท้าเน่าไม่ได้ซักไม่มี
เอาไม่ใช่ ก็น่าจะน่าจะเอากลิ่นนั้นเหมือนกันเนาะกลิ่นแปลกๆอ่ะ
เอาจริงเหรอ หืมนี่กลิ่นพีช
กลิ่นปี๊ดมีไม้พายด้วยนะมีไม้พาย
เราชอบ นี่มีพายด้วยเวลาใครแบบว่านั่งเรือแล้วจะจมก็เอาไปพายได้
อืม เอางั้นเลย
นี่อะไรสีมีทั้งหมดกี่สีห้าสี
ใช่
ห้าสีห้า
สี่ห้ากลิ่น มีถ้วยตวงด้วยไม้พายถ้วยตวงคู่กัน
เท่ากับว่าคือเซตเนี้ยเตรียมแค่ กะละมังอย่างเดียวเองเพราะเขามีให้ครบหมดแล้วอะ
ใช่ ก็ทำได้เลย
อุ้ยผงมุกให้ด้วย
ของมุกกับกากเพชรวันนี้ของพี่พาได้สีเหลืองของพี่เฟิร์นได้สี
อันนี้พี่เฟิร์นได้สี
ออกฟ้าฟ้านะม่วงอ๋อม่วงม่วงใช่นี่สีใหม่นะสวยมากเลย
ม่วงม่วงอ่ะม่วงม่วงฟ้าฟ้า อันนี้ผงมุกคือผงมุกคือมันไม่ได้เป็นตามสีใช่ปะ
อ่าถ้าสมมุติว่าเราใส่สีแดงเราใส่ผงมุกก็จะเป็นมุกแดงใช่
มันก็เป็นมุกแดง อ๋อ
คือว่ามันเป็นมุกเอ่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรมุก
มุกผง
เออใช่มันเป็นสีแบบว่าสีเงินเงินเลย
อ๋อเงินเงิน
แต่วันนี้เราทำสีอะไรดีอ่ะ มีสีชมพูด้วยนะสีชมพู
เอาอะไร ของเรามัน ของเรามันเป็น
สีเหลือง
มันเป็นสีฟ้าใช่ไหมเราขอเอาเป็น
ใส่หมดเลยใช่ไหมทั้งทั้งกากเพชรและผงมุกวันนี้เราเทรวด
ได้เพราะมันยักษ์
อืมอืม
แต่แต่อย่าใส่สีหมดแล้วกัน
โอ้ยเดี๋ยวมันจะอลังมากนะคะ
แล้วก็ เราขอทำเอาอะไรดีวะพาเอาสีอะไร
งั้นก็เหลืองแล้วกันดีไหมเหลืองกับเหลือง
งั้นเราฟ้าก็ได้ ฟ้าอันนี้ฟ้ามันจะสวย
แต่สีชมพูก็อยากทำ
อ่ะขอให้พาทำสีชมพู
สีชมพูมุกแล้วกันเราไม่ใส่กากเพชร
เออนั่นงั้นเอามุกอย่างเดียว
อืมเอามุกอย่างเดียวเลยโอเค
อันนี้วันนี้วันนี้ทำแค่ผงมุกอย่างเดียว
โอเคเราก็จะมาทำการอันนี้เป็นกาวนะคะกาว
ลองดู อันนี้คือกาวใช่ไหมสีเหลืองเนี่ยกาวโอเค
ใช่ กาว เราจะเทหมดเลยกาวสองขวด
คือปกติเนี่ยสามคนนี้ทำได้เก้าถ้วย
ใช่ค่ะสามขวดนี้ สามคนนี้ทำอะไรอาเทเลยนะ
เยอะมาก
สนุกตรงนี้แหละ
ไม่ต้องตวงเลย
ไม่ต้องตวงค่ะ
แล้วปกตินี่ อัตราส่วนยังไงนี่
อัตราส่วนปกติใช่
ปกติที่ทำทำอ่ะ
จะต้องมีถ้วย ถ้าสมมุติว่าเป็นกาวเนี่ย
อืม
จะเป็นหนึ่งทับ ลืมอ่ะ
อ้าว
หนึ่งทับสองวะอ๋อใช่ใช่ใช่
ตื่นตื่นเต้นมาบุกมาบุกบ้านพี่เฟิร์น
หนึ่งทับสองหนึ่งทับสองกาวอ่ะ เรามีถ้วยนะเอามาเลยเอาเทแล้วเห็นไหมเสร็จก่อนแล้วนะ
เราต้องใส่อะไรก่อนเลยเหรอ
ใช่ใช่ใส่ผงมุกแล้วใส่หมดเลยนะ
มุกใส่หมดเลยเหรอ
อืม
นี่ก็ขำแย่เลยดิ
โอ้ยอยาก
ใส่มุกหมดเลย
โอ้ยใช่ไงเรามาบ้านทั้งทีแล้วใส่มุกหมดเลย ห้ามเก็บไว้นะ ใส่เลยเห็นไหม อยากเห็นไหมอ่ะใครอยากเห็นปะ
ต้องใส่มุกก่อนใช่ปะหรือใส่สีก่อนหรือจำเป็นไหมต้องใส่อะไรก่อน
ไม่ไม่ ตกลงพาวสีอะไรชมพูที่ชมพู
แล้วกลิ่นด้วยเนาะ
ได้เลย เอากลิ่นอะไร
ใส่รวมกันหมดทุกกลิ่นได้ปะ
หืม
<laughs> แรนดอม
เอาห้าหยดแล้วกันนะ จะได้แบบว่า อุ้ยใส่เยอะตรงนี้
พีชชอบกลิ่นพีช
ใช่ชอบกลิ่นพีชเหมือนกันเลย
เออชอบ
วันนี้มันมีกลิ่นมาใหม่
อ้าวเธอใส่อะไรนู่นเห็นไหมเนี่ยบอกแล้วใส่มุกเยอะก็อย่างนี้แหละ
เลอะเลยอ่ะ
ก็ใส่ยาสีฟันก็ได้ดิ
อืมเอาไปไหนแล้วอ่ะ
อ้าว ไม่มีนะ
อ๋อเหรอ อ๋ออยู่นี่ อันนี้มันมันมีอะไรอ่ะ
มีกลิ่นพีช
สับปะรด แอปเปิ้ล ก็ต้องมีหกสิ
อ้าวเรามีห้า
ใช่ปะ หายไปไหนอ่ะ ต้องกินเข้ามาอัพ
ไม่ได้อมนะเฮ้ยอันนี้มีห้าจริง
เออสงสัยมีห้า อ่าอ่ะไปอ่ะ
เราไปตักแล้วกัน
Sticks and stones will all fall down, all fall down, all fall down. Sticks
ใส่กี่หยดเห็นปะ
เฮ้ย
ใส่กี่หยดอ่ะกลิ่นอ่ะใส่กี่หยดเมื่อกี้
เมื่อกี้เหรอเราใส่สาม
wood and clay, wood and clay, wood and clay. Build it up with wood and
โหกลิ่นเปปเปอร์มินต์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เออกลิ่นมันเหมือน
เอาไหมมันมันเหมือนหมากฝรั่งไหม
เออเหมือนมะฝรั่งเลยอะ ผงมุกอะมันจะต้องคนแบบนี่เพิ่งเคยทำผงมุกครั้งแรก
Okay.
อ๋อเหรอสวยอ่ะ
อืม
ใช่ไหมล่ะมันสวยมากเลย
สวยมากเลย
อลังการงานสร้าง
Wash away, wash away, wash away. Wood and clay
ฟ้าก็สวย สีชมพูก็สวย
มุกมันสวยอะแล้วก็ใส่น้ำยาสลามนี่ยังไงหมดขวดเลยไหม
แล้วยังไงวางไม่ได้อันเนี้ยคาบไว้
ค่าไปดิ นี่ไงก็ทำอย่างนี้ไงหนีบไปอันนึง
อันนี้ต้องแกะด้วย
Fair lady.
นี่คือใส่ยังไงหมดเลยเหรอเนี่ย
ไม่ไม่เอา
ก่อนใช่ไหม
เอาครึ่งหนึ่งก่อน ครึ่งก่อน
Iron and steel will bend and bow, bend and bow, bend
อันนี้สูตรนี้คือเป็นฟองไหม
เป็นเป็นเป็นเหมือนกันใช่
เป็นใช่ปะ
ทีนี้เราก็จะอ กำลังแกะกันนะ
นี่เราใส่ครึ่งขวดก็เป็นแล้ว
เป็นแล้วว่า
Down, London Bridge is falling down, my fair lady. London Bridge is falling
ค่ะโอเคก็ได้แล้วนะ สวยมาก่ๆสวยแล้วก็ใหญ่มากเลย
ใช สวยมากเลย
มาเดี๋ยวเรามาจิ้มฟินกันก่อนจิ้มเลย
อ่ะฟินฟินนะ
Build it up with sticks and stones, sticks and stones.
พี่อิงอยากเล่นแล้วสิ
ต้องการดนตรีไหมครับ
อ่ะพี่หนิงทำดนตรีสิ
ต้องการดนตรีไหม
อืม
ลูกระนาด
นี่คือเล่นระนาดเหรอเนี่ย
หรอ
อุ้ยสวยเนาะสีมุกสวยมากเลย
สวยมากเลย
มาลองมาลองยืดกันนะคะ
ลองยืดกันดูสิ
ยืดก่อนนะ
Sticks and stones
หนึ่งสองสามโอ้
โอ
ดิ
้
โอ
โอ้
้
อลังการมากๆเลยอ่ะ
ขนลุกเลย
ไม่ปวดขี้
<laughs>
อ้าว
อ้าวเล่น
ออกได้ครับออกได้ครับ
อ๋อได้ได้
โอ้
ออกได้ครับ
นี่
อือหือ
อื้อหือ
โหโอ้โหสองแรงแข่งขัน
บ้ามันมีสลามปิดอยู่
อ๋อ
อ๋อ
โอ้มันมาก
อืมฟินอ่ะ
ไอ้ว่าเราก็ว่าเอ๊ะมันทำไมเหมือนจะเป็นลมเอ้ยนี่นี่คลิปออกฝั่งไหนครับเนี่ย
ไม่ใช่
สลาม
เสียงพี่ออกมาได้ไงเนี่ย
ฮะเออพี่อิงมาด้วยพี่อิงมาด้วย
ไม่ไม่ได้นะ
ออกมาเลยยิงไม่มาแล้วใครจะถ่ายล่ะ
เออ
ถูกไหม
มันมาก
สวยงามครับ
นี่เลยเซตทำสลามสรุปนี่ได้ก้อน
โหกระจายออกเลยนะ
ได้ก้อนยักษ์เท่านี้แบ่งกระปุกคือเก้ากระปุก
ใช่เออเรามาแบ่งใส่กระปุกก็ได้นะถ้าสมมุติว่าเรากลัวมันแห้งถูกปะ
เออใช่ ใช่
นี่เราก็เยอะ
เย้เธออย่ามารบกวนฉันสิ
กลัวติดกันไม่งั้นมันจะเป็นสี
ใหญ่ ใหญ่มากจนแบบว่า
อ่ะนี่เราเราลองมาผสมกันไหม
ได้ครับ
นิดนึง
ต้องผสมกันเลยครับเพราะมันจะได้ยักษ์จริงๆครับ
นิดนึง ไม่ ไม่ไม่เอาแค่นี้พอ
ไม่อ่ะ
อ๋อ
อันนี้เอาปักกำมือหนึ่งเอาเป็นยาวๆแล้วกันโอเค
อ่ะ
อ๋อ
ดูซิมันจะแบบว่า
อ๋อ
เห็นไหมสวย
แล้วบิดเหรอครับ
อ่ะ
ใช่แล้วบิดดีความคิดดีบิดยังไง
อืม บิด
ปิดผ้านี่
อันนี้ไงนี่ไง
อ๋อ
โอ้
โอ
ไว้โพนี่
ย
้
โพนี่ใช่เหมือนโพนี่จริงๆโอ้ยหนอนโพนี่
ดูในกล้องเหมือนพญานาคเลยครับ
ขอหวยได้นะคะ
เฮ้ยโพนี่
สวย
สวยงามสวยงาม
สวยนะสวยทำเป็นกลมๆก็ได้เห็นไหมเห็นไหมรวมกันละ
เย้
อื
โอ้ยสวยอุ้ยสวย
ม
อุ้ยสวยมากเลยสวยนี้สวยมากไปแล้ว
สีนี้สวยนะ อืม เรียบร้อยแล้วนี่ทำได้แล้วเนาะแล้วน้องคนไหนสนใจก็ลองไปทำดูได้นะใหญ่ยักษ์อย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะส่ลามยักษ์แล้วเราก็ค่อยมาแบ่งใส่กระปุกที่หลังได้เลยนะแต่ว่าข้อเสียคือจะได้สีเดียวถูกไหม
ใช ใช่ถูก
ได้สีเดียวแล้วก็ค่อยมาแบ่งกันก็ได้ไม่งั้นก็เอาแบบครึ่งหนึ่งอย่างนี้
อืม
แล้วก็มาถามเรียบร้อยแล้วเนาะถ้ายังไงนะคลิปนี้นะพาพาต้องขอขอบคุณพี่เฟิร์นมากเลย ค่ะ ที่มาร่วมสนุกวันนี้นะ ถ้ายังไงคลิปนี้พวกเราสองคนไปแล้วนะคะ
ใช่ ไปก่อน
บ๊ายบาย
Build it up with wood and clay, clay, wood and clay. Build it up with wood and clay, my fair lady.